สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Midnight นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเปาะและก็เกาะเหล็กนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยใครที่ชอบเล่นหรือชอบ ไม่ต้องเติมของแจกฟรีเนี่ยเซิร์ฟนี้เนี่ยจะค่อนข้างแจกของเริ่มต้นค่อนข้างเยอะนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดต่างๆนิดหน่อยนะครับไม่นานไม่นานก็จะมีของแจกมีซิก IMI แล้วก็ฮันนี่นะครับเป็นกล่องพร้อมยิงนะ99 9 กล่องประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าเซตพวกเนี้ยเกาะเหล็กสามารถยิงตายได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ ถึกขนาดนั้นนะในส่วนของ ในส่วนของดิพูดไม่ชัดในส่วนของโปรโมชั่นนะครับก็จะมี 50 เป็นกลนะครับแล้วก็จะเป็นเซตใหญ่เลยก็เป็น 300 500 แล้วก็1,000นะครับในส่วนของเติม 50 บาทเนี่ยไม่ได้ว่า ไม่ได้เฉพาะแค่อักนะครับก็จะเป็นฟาร์มาร์ด้วยนะใครที่ชอบเล่นฟาร์มาร์เนี่ยก็ถูกใจแน่นอนนะครับแล้วก็เดียกทองนะครับเอาไว้เล่นกับเซตใหญ่นะครับผมประมาณนี้ตัวละครจะมีตัว 50 ตัว 510 แล้วก็ตัว 500 นะครับเป็นตัวผู้ชาย แล้วก็ กิจกรรมที่ผมบอกนะครับสายฟรีแชร์กลุ่มนะครับผมก็ได้ตัวละคร 50 ไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฟาร์มาร์ด้วยก็เหมือนได้โปรโมชั่น 50 ไปด้วยนะครับแต่ว่า เซต50 ใหญ่นะก็คือเซตอักเนี่ยเราต้องมาเป็น clan นะครับถึงจะได้ 2 เซตด้วยกันนะครับผม5 คนขึ้นไปเนาะโอเคแล้วก็ของฟาร์มนะครับมีคล้ายๆเกาะเหล็กเลยนะประมาณนี้ไม่คล้ายก็คือเกาะเหล็กเลยนั่นแหละนะครับแล้วก็จัดลำดับของฟาร์มเยอะที่สุดประมาณนี้ปะค่าบอสเยอะสุดก็ประกาศผลตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 28 นะครับประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะลงคลิปวิวสูงสุดนะครับก็ประกาศวันที่ 21 ถึง 28 นะครับผมได้รับโปรโมชั่นพันใหม่เลยนะครับอันนี้ก็พันใหม่เหมือนกัน ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมวอลแคนนะครับนี่ ขอให้ดูก่อนขออันนี้แอดมิน กิจกรรมวอลแคนเนี่ยก็มี5 vs 5นะครับรวมมูลค่า 2,000 บาทนะแต่ไม่ใช่แบบที่ 1 ได้ 2,000 บาทนะครับแต่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยมันจะเป็น รวมๆ 2,000 บาทแล้วกันเนาะ ก็กติกาเนี่ยสามารถมาดูในกลุ่มได้แต่ถ้าใครขี้เกียจผมจะอธิบายให้ฟังนะก็จะมีมือกลเหมือนพวกแข่งเซิร์ฟแท้นะครับใครที่ดู Infestation สมัยก่อนนะก็น่าจะเข้าใจนะก็มีมือกล4แล้วก็ snipe 1นะครับผมว่า snipe เนี่ยตัวแบกนะ แล้วก็เป็น ชื่อตัวละครอะไรให้ครบนะครับผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยเริ่มแข่งวันที่2นะครับอีกประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะครับผมในส่วนของใครที่อยากแข่งนะมาได้ผมน่าจะลงคลิปพรุ่งนี้แหละนะในส่วนของวันอาทิตย์นะ กิจกรรม นี้ก็วันที่1เอ้ยโทษทีที่1เนี่ยก็จะได้500 บาทนะครับแล้วก็ที่2ที่3เนี่ยจะได้เป็น ไม่ได้ตังค์นะจะเป็นเซตของโปรโมชั่นเซิร์ฟนี้มากกว่านะครับประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยทุกคนก็จะเป็นเรื่องของเว็บนะครับใครที่ตามผมมาเนี่ยไม่ต้องทักแอดมินหรือว่าไม่ต้องทัก ในส่วนของในกลุ่มนะครับมาที่เว็บไซต์นะแล้วก็เข้ารายละเอียดเขาเรียกว่าอะไรวะเข้ารหัสให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาที่รับไอเทมผู้เล่นใหม่นะครับผมนี่ กดรับไปเลย เราก็จะได้ของตามมาแล้วนะครับ ที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะ ส่วนใครที่อยากเติมเงินนะครับ ก็กดเติมเงินปกติได้เลยนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นของซองใน wallet นะครับผมประมาณนี้ ชื่อไทยชื่อสีชื่อ RGB นะใครอยากเปลี่ยนนะครับ มาตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม โอเค มีแค่นี้แหละ
1 hour later.
มาผมพร้อมจัด แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับ เราต้องตีให้เยอะๆนะครับ ผมบอกให้สำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวเกาะเหล็ก ไม่งั้นเราอาจจะเป็นเหยื่อได้นะครับ ตีให้หมด อย่าไปสนว่าเขาคือใคร การที่เราตีอย่างเงี้ย มันต้องรับสักคนแหละไอ้เหี้ย มา พร้อมไหม หมายสัตว์ เจอกู เออ อย่างน้อยก็รับ4ตัววะ นี่ไงเอาเป็น1ศพ อยู่ไหนแล้ววะไอ้เหี้ย ศพที่2ตามมาแน่ผมบอกเลย ครับ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนนะครับ ไม่ใช่ลูกกระจอกนะครับ ผมบอกเลย งานเนี้ยเพื่อนแท้ไปด้วยกัน ไปได้ไกล เนี่ยทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะไอ้เหี้ย ไอ้ที่นี่เล่นเก่งด้วย บอกให้ ไอ้ W ไอ้เพื่อนตัวเนี้ย S D S D เล่นเก่งชัวร์ 100% ผมมั่นใจเลย ในฝีมือของเขา เราต้องไปโพสต์ ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ ไป ไอ้หนุ่ม ตามผมมา พร้อมหน้าพร้อมใจกัน สู้สุดใจเว้ย ประเด็นคือมันค่อนข้างที่จะกระตุกสำหรับคอมผม ไม่รู้เป็นที่อะไร ต้องไปอัพแล้วนะครับ จังหวะนี้ ข้างหลังเกิดเพื่อน
หลังหลังหลัง
มาดิ มึงยิงเพื่อนทำไมเนี่ย <laughs> ไอ้ยี่นี่ยิงเพื่อนเฉยเลย ไอ้เพื่อนตัวนี้ เฮ้ยสวยเพื่อนมีสไน อันนี้ก็หวานหมูอะ ใครมันยิงกูวะไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลย มึงยิงกูใช่ปะเดี๋ยวผมช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนคนนี้ มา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  ไปได้ไกล ไปด้วยกัน ไปได้ไกล ตามมาเพื่อน 50ไม่ได้ถึกเลยนะครับ ดูจากเมื่อกี้นะ มาเพื่อน ตามมาดิ ไอ้หนุ่ม โอ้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 ไอ้เหี้ยช่วยไอ้เหี้ยนั่นก่อนดีกว่า แม่งไม่ดันสักที ไม่ช่วยดีกว่า ผมว่าอยากตีโพสนะ แต่มันค่อนข้างจะยากนะครับ แนวก่อนเหล็กที่จะตีโดยไม่สนหาเหวอะไรเลย เราต้องค่อยๆไปนะครับ มาดิ ไอ้เหี้ยรับตีหมดแล้วเว้ย เจอกูหน่อย เฮ้ยแต่มันบวกกันเหรอ เหมือนในโพสจะบวกกันนะครับ แตกไป แตกไป มาเพื่อน อ๋อไม่ได้บวกกันไอ้เหี้ยมันไอ้นี่กันนะ
มันโลมันโลโฟส
ไม่นัวเกินพี่
มาดิ ตายนะกูบอกเลย โอเค ถือว่าใจแข็งอยู่
ใครเอายาทองที่กูไปวะ
มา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  นี่ไงแตกไป
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้โถ เก็บเพื่อนเก็บ50 50ชิบหายละ โอ้โหเหี้ยสไนยิงกูไอสัตว์เกือบด้อง เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว ว้าว โดนปิด ฮึบ แอดมินเอากู มาดิ นี่ไงไอสัตว์ทำเพื่อนกูเหรอ ยากหน่อยเฮ้ยเพื่อนเก็บเพื่อนเพื่อนเก็บเพื่อน เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวไม่เจ็บอาชนะไม่เจ็บ
อะไรวะชนะไม่เก็บ มาดิ เจ็บนั่นน่ะไอสัตว์กูบอกเลย แตกนะแตกนะกูบอกเลย
ใครพูดอะไรนะนะ
รั่วเลยกูรั่ว มึงอะรั่วเลยตัวรั่วเลย
ข้างในแตกหนึ่งแล้ว
อ๋อมึงอะ
ข้างในแตกหนึ่งแล้วเพื่อนข้างในแตกหนึ่งแล้ว
มึงอะตัวรั่วเลย
เราต้องให้เพื่อนเก็บนะครับ
สายฟงสายฟ้าเดี๋ยวกูเป็นเทพเจ้าฟูจะไปปากคอมึงอะ
ขวา
เฮ้ยระวังเพื่อน
อย่า
มึงก็ ไหน
โอ้
มึงสายฟ้าแน่นะฟ้า
มาดิสัตว์ทำเพื่อนกูเหรอ
มีพวกอ่ะ
ชิบหายแล้วข้างในก็ยิงเรานะครับ ว้าเกือบตาย นี่ไงเอาไปหนึ่งศพ เอาไปอีกหนึ่งศพ สำหรับพวกมึง เดี๋ยวพี่ดี เราต้องเก็บไว้เล่นนะครับ
พี่ดูไหมให้รู้สึกเจ็บจริง
ไอ้เหี้ยมันยิงกูไอ้สัตว์เจอกูหน่อย
ไหวปะ
นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งศพ เราต้องยิงให้ตายสักตัวผมว่าข้างในนะครับ ต้องมีศพที่ขึ้นชื่อผมแน่นอน ใครมันชอบยิงเพื่อนกูวะไม่เข้าใจ โอ้ผมแบบเผลอปั๊มยา ใครยิงวะ อ๋อกูเจอละ รายนั้นอะยิงกู ยิงไม่โดน เฮียเยอะยังวะ นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งศพ ไอ้เหี้ยเพื่อนช่วยด้วย เอาไปก่อน โอ้ยยาหมดโอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย กำลังมันเลย แม่ง ผมว่าได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวขอไปเก็บ50ก่อนแล้วกัน งานนี้ มันเลยมันเลย ว้า ไอ้เช่นเนี่ยรายต่อไปที่กูจะฆ่ามันนั่นแหละเอาไป1คิว ก่อนเริ่มสงครามนะครับ ไปไปไป ในโพสต์อะอยากจะดันอยู่นะแต่ยังไงดันเราก็ต้องขี้นะครับ เด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เด็กทองเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะพยายามเก็บเด็กหลักนะครับ มาไอ้เชี่ยเพื่อนนอนซะละ เอาไปก่อน1ศพ ไอ้เชี่ยน่าจะตายแล้วเพื่อน อัดเข้าไป อัดเข้าไป มาดิ มึงเก่งมากนะ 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 ไม่ตาย มึงเก่งมากนะไอ้เหี้ยขอเลย ขอเลยขอเลยเซตเนี้ย เซตรักแม่นะครับใครที่รักแม่ก็ใส่กันด้วยนะ ไป เก็บยาโล่นะครับเดี๋ยวไม่มีใช้ โอเคไปพร้อมแล้ว พร้อมลุยพร้อมลุย เจ็บมันน่ากูบอกเลย โอ้50
เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวกูชาร์จให้เดี๋ยวกูชาร์จ
ใช้ก็ตายดิเพื่อน นี่ <laughs> กูว่าอะไรเฮียใช้ก็ตายดิ ผมว่าอย่าไปดูอย่าไปเอาโพสเลยดีกว่า ผมว่าน่าเราจะแบบน่าเราจะแบบคืออะไรวะไอ้เฮียกูเนอร์ซะแล้ว เราน่าจะหาตีแบบข้างนอกก่อนนะครับ เราค่อยแบบตามเช็ดตามกวาดข้างในกันนะ ข้างในมันได้แคมป์อ่ะนะแนวก่อเหล็กได้แคมป์ก็ฟรีแล้วครับผมบอกเลย เอาไปก่อน1ศพฟาร์มาร์ ไปเพื่อนเราไปกันต่อ สองคนเรารุ่นใหญ่อยู่ละโหเพื่อนดองขี้ไปละ ประเด็นคือมันปิด F7 ไม่ได้อะเอ้ยไอ้เหี้ยเมาส์กูเป็นไร อ้าวยิงกูกูมีเพื่อนนะไอ้สัตว์ถอยเลยเพื่อนอย่าไปกลัว อย่าไปสนใจคำดูถูก เฮ้ย50 50กูเจอแล้วกูเจอ50แล้ว โอ้แต่มันมา2ตัวไอ้เหี้ย ผมว่าเราต้องจัด50บ้างแล้วนะครับไม่งั้นอาจจะ นี่ไงตาย1สวย มาจัด50แล้ว
เมลอน
50 มันตอนนี้มันแจกอยู่นะเราก็อย่าไปซีเรียส
เมลอนเมลอนเลยเฮิบ เฮิบเฮิบ
ไปไป กูรัวๆเลยอะอย่างเงี้ย ฮึบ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  ไม้สัตว์ ไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนไม่ทันโทษทีเพื่อน เพื่อนเลิฟ เอดีต้องการความช่วยเหลือเราต้องจัดให้มันหน่อย แตกสวยเพื่อน50แตก เก็บ50ก่อน เดี๋ยวมีคนเอาไปเก็บเอ้ยเดี๋ยวมีคนมาเก็บนะครับจะแย่เอา กูเล่นมุมเก่งนะกูบอกให้ กูเล่นมุมเก่งนะเก็บเพื่อนเก็บ สวยสวยให้เพื่อนเล่นไปนะครับ ขอทิ้งพวกนี้ก่อนไม่ต้องการ
ยาหมด
แม็กยาหมดคืออะไรวะ ไปไปไปดันกัน
ครับน้องชาย
มาดิ
ตัว
มาดิ
ด้านหลังตัวด้านหลัง
มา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 
เสร็จแล้วครับ
นี่อะสวยเพื่อน เยสฟอร์ตี้อยากโดนวาซาน สวยสวยเพื่อน จัดการไปดิเพื่อน มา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 ทำอะไรกูไว้ ไอ้เหี้ยตากูมัวเท่านั้นแหละมา
ของล้นอะ
ว้า ไม้ตัด
ไม่ไปไม่ไป
เฮด
ไปต้องไปวะจบ
ตายเหี้ยมา
ตัด
เอาไอ้
ไปกู
เฮ้ยที่นี่มันไม่มาสักทีถอยมาเพื่อน เฮ้ยมาดิไอ้777มันทั้งทำอะไรของมันวะ
ไปเลยหลังเข้าเว้ยหลังเข้าเว้ยเพื่อน
ไหนหลังเข้าวะ
โอ้ยน้องจูนตอนแรกมันใช้ตัวละครล้นเหมือนมีขีด
นี่ไงเอาไปหัวทุกเม็ด
เล่นตัวละครผู้หญิงนะมึง
เอาไปหัวทุกเม็ด
สันดานนี้มึง ยังไงวะเพื่อน
นี่ไงเอาไปหัวทุกดอก
เอ้ยอย่ายิงดิหลังมาร์เก็ตอ่ะ
เอ้าหายไปแล้ว เอาไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนเข้าไปเราไม่ได้เข้าด้วย
เอ้ยอย่ายิง
ไอ้เหี้ยเพื่อนคงแบบเอ้าไอ้สัตว์นี่
เดี๋ยววันที่เราเล่นตัวละครล้นด้วยกันอ่ะเพื่อนจำได้ไหมวันแรกที่เราเล่นอ่ะ
โคสตีน
นายนั่งฟาร์มทนายอ่ะ R93 ก็บอกสีขาวที่นาย drop ให้เรา นายจำได้อยู่ไปเพื่อน
โอ้ตาย
แต่ไหนเดี๋ยวนี้ที่นายไปมีแคนใหญ่แล้วนายลืมเราแล้วใช่ปะล่ะ
โอ้เกือบตาย
แล้วนายก็ตายอ่ะ
ดีนะความใจความยาเก่ง
ผมนะเพื่อน
สวยพี่สวย
ไอ้เหี้ยตรงไหนมันยิงอีกวะ นี่ไงเอาไปก่อน ไอ้เหี้ยข้างหลังยิงเราแน่เลยเราต้องหนีก่อนครับ ข้างหน้ามี โอเคเราหนีต้องหนีไปจากตรงนั้นก่อนนะครับงั้นเราอาจจะต้องขี่ได้
เฮ้ยแอดมึงต้องขยันเข้าเนาะ
มา
มึงก็เปิดโลกให้กูเข้าหน่อยเถอะ
ก่อเหล็กเนี่ยผมบอกเลย
ไม่
ในโซโล่
งานถนัด
ไม่เข้าไปมีเซ็ตแดงๆใหญ่ๆไม่เอานะเซ็ตนั้นไม่รู้นะ
ปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่เปิดนะครับเปิดก่อน
มาดิแอดมินกูต้องขี้ไปแล้ว
เฮ้ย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 
มันมีคนดักอยู่ตรงนั้นน่ะ
หลังเข้าเพื่อนหลังเข้า
หลังเข้าอีกแล้วเหรอไหนวะ นี่ไงเฮียไปก่อนหนึ่งศพ โอ้โหดูมันโผล่ยิงกันดิ เอามืดตึ๊บไปนะ
หลังเข้า
อะไรหลังเข้าอีกแล้วเหรอ
แตก มึงใช้วิชานินจาแยกร่างไอ้ที่สองตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันขยันกันจริงไอ้เหี้ยพวกข้างหลังเนี่ย
มาดูเขาเหรอ กูเจนหกวิถีน้องจำไว้
ไอ้จริงเอาจริงนะกูก็อยากเข้าไปนะ
ตัวเนี้ยตัวฟรีอ่ะ
แต่งนะแต่งนะอยู่ของแต่งนะ
แต่ไว้ก่อนแล้วกัน
นี่แตกกับ
ขอทิ้งพวกอันนี้ก่อนนะครับ
เอา เฮ้ยพันอยู่บ้านสองชั้นเพื่อนฮัลโหล
นี่ไง อุ้ยพันอยู่บ้านสองชั้นอุ้ย
พันอยู่บ้านสองชั้นพันอยู่บ้านสองชั้น
นี่ไงเจอกูสวนไปดิ หัวรุ่นใหญ่ศาสตร์
ไม่ไปก็บอกว่าไม่ไปไม่ไป
รู้จักครับป้าเฮ้ยเดี๋ยวผมจบตอนนี้เราไปนี่ดีกว่า
ทำไมกูต้องไปวะ
เฮ้ยโคเดตี้เราไปนี่กันดีกว่า
ไอ้กูหอด
เราไปฟอร์ตี้เดี๋ยวไป
คนทำคลิปคนไหนวะ
ไม่ไปครับไม่ไปครับฮัลโหล
ไปฟอร์ตี้เดี๋ยวไป โคเดตี้ดิสเลยครับโคเดตี้ดิสเลย
เล่นได้ไหมครับพี่
มาดิ
KM
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เล่นเลยครับผมเล่นนี่ครับ
เอ้ากูตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมไปหาดูเอ้ยผมว่าเซิร์ฟนี่แหละเซิร์ฟนี่แหละกำลังมันเลยขออีกสักตานะครับ
เออมาดิ เอาแม่งเลย
ผมไม่อยากดันโพสนะแต่ว่า ไอ้เหี้ยค่อยแล้วกัน50อีกสักเซนนะครับ
ไป
ไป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 เฮ้ยเกิดใกล้พอดีเลยแต่ไอ้ที่พีเนี่ยกูส้นตีนกูละไอ้เหี้ยบอกกูตี้เหรอ เดี๋ยวกูบอกให้งั้นเนี่ย
แอดมิน มึงอย่าเปิดก๊อตเข้าโพสนะเว้ย
เอางี้เอาตีแอดมินดีกว่า เอ้ยกูลากเลยอะเอา
แอดมินรับตี้ดิแอดมิน รับตี้รับตี้
กูลากนะมาอย่างเงี้ย แตกสวยเพื่อนอย่าเข้าไปเลยโพสอะออกมาออกมาออกมา
ใครมีตี้
แอดมินรับตี้ดิ
มีตี้
โอ้
มึงก็ออกดิ
อ
อยู่เลตเตอร์ลอง
อกตี้นั้นมาดิ
ไม่เอาเล่นกับน้องอยู่
อยู่เลตเตอร์ลองเลตเตอร์ลอง เลตเตอร์ลองเต็มเลย
ตายรัวๆแอดมิน
เออมาดิมึงอยากตายเหรอ
มาดิ
เออมึงก็เข้ามาดิ
ไอ้เช่นเนี่ยลองขี้แน่กูบอกให้
โอ
เฮ้ยกลับไปดูเมล้อนก่อนไหมกลับไปดูเซิร์ฟเมลอน
เก็บมาดูเมลอน
เออกลับไปดูเม
ทำไมแอดมินเข้า
ได้
ลอนกัน
ห้องน้ำหรือเปล่า
เนี่ยนอนอยู่เฮ้ย
มึงพลาดแล้วมึงเกิดตรงเนี้ยกูบอกให้
ทำคลิปกูแบบนี้ไม่ดีเฮียกูไม่ได้เปิดเมลอน
พลาดจัดอะ เอ้าทำไมยิงไม่ตายวะ
เอางงดิ
ยิงตายดิเพื่อนเออ อย่าบอกนะจะยิงเพื่อนกูอะ แตกหนึ่ง แตกสอง
โอ้ยเล็กหมาเข้าไปก็ตาย
แตกสาม มาดิ
เข้ามาเด้เข้ามาเด้
เออเกือบตายเกือบตายติดเลยไม่รู้
เฮ้ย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 
แตกไอ้สัตว์ มาดิวัวรุ่นใหญ่สัตว์
นี่ไง
มาเก็บของเพื่อนเอ้าเฮีย มาดิ กูก็รุ่นใหญ่เหมือนกัน
บอกให้รับตี้
ไอ้เหี้ยมาดิ ขออนุญาตเก็บ FVD นะครับ เผื่อได้เล่นนะ 50เราอย่าเพิ่งไปเก็บเลยขี้เกียจละ เราปล่อยเซอร์ โอ้ ไม่ปั๊มยาไว้จะโดนเล่นมุมตาย ผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวเกาะเหล็กนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้แล้วก็ตอนนี้เขาแจกของค่อนข้างที่จะเยอะนะก็
แอดมินมึงเข้ามาดิ
เข้าไปก็ตายเดี๋ยวเสียบอเขต
มาลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ โอเค ผมก็ลาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้
เออเข้ามาเถอะ
บ๊ายบาย
หน้าสอง